ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท การันตีผลตอบแทนรวม สองหมื่นสี่พันแปดสิบ บาท เหมาะกับใครเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันกับสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกฝาก หนึ่งร้อย ลุ้น สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล นิ นิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ หน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก สอง บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ เก้าสิบแปด บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสอง รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ เก้าสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดจำนวน เก้าสิบเก้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน สามร้อย รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สามหมุนสิบครั้ง จำนวน หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละ หกร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง จำนวน สอง ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละสิบ เอ่อ รางวัลละ สิบ บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี สิบหก รางวัลด้วยกัน รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับ ครั้งละ สอง รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท โดยจับในปี สองห้าหกแปด ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี สองห้าหกเก้า เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ในเดือนมีนาคมนะครับ นะ รางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับ สนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกสก็ห้ามพลาด ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยกหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท จะได้รับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับ การันตีถูกรางวัลทุกงวดดังต่อไปนี้นะครับ โดยรางวัลที่จะถูกคือเลขท้ายสามตัวเลขละสิบบาทจำนวนยี่สิบสองหมายเลข ยี่สิบสองคูณสิบก็สองร้อยยี่สิบบาท สองร้อยยี่สิบบาทคูณยี่สิบสี่ก็ห้าพันสองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็เลขท้ายสี่ตัวเลขละหกร้อยบาทจำนวนหนึ่งหมายเลขนะครับ หนึ่งคูณหกร้อยก็หกร้อยบาท หกร้อยคูณยี่สิบสี่ก็หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท ครบกำหนดจะ ได้ดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทก็คูณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ รับไปเลย ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อยบาท สี่สิบ สตางค์คูณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คูณเท่ากับ หนึ่งล้านสี่พันสี่ร้อย บาท รับไปเลยนะครับ รางวัล หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะ หนึ่งล้านสี่พันสี่ร้อย บาท บวก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท เป็น หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันแปดสิบ บาท รับไปเลยนะ รับเงินตัวนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการสลากนะครับ ออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับ ใครสนใจก็ลอง ลุ้นดูนะ ลองซื้อดูนะครับ ซึ่งเปิดให้ ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แคมเปญนี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไง ลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ